สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องไอ้สีดาไปซื้อไก่เหนียวมาให้ไก่บ้านพี่น้อง อยากกินลาบพี่น้อง สิลาบไก่บ้าน สิเอาไปต้ม ต้มแล้วสิเอามาหั่นมาซอย แล้วก็กระดูกมันก็สิเฮ็ดเป็นน้ำต้มน้ำซุป ต้มสดส้มๆพี่น้อง อันนี้ละพี่น้องมึงแหน่แบ่งออกมาครึ่งหนึ่งเด้อนี่บ่เฮ็ดหมด บ่เฮ็ดเบิด
เนื้อไก่เด้อพี่น้องเด้อสิลงต้มแล้วจั่งสิเอามาซอย กระดูกมันก็สิต้มเป็นน้ำซุป ต้มไก่แล้วพี่น้องสิเอาแต่เนื้อมันไปหั่นเด้อ เอาแต่เนื้อมันไปหั่นเอา พวกกระดูกพวกหยังนี่ก็สิเฮ็ดเป็นน้ำซุปต้ม สิไปหั่น บางๆแล้วก็สิ อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นน้ำซุปต้มส้มสดพี่น้อง เพิ่มเกลือก่อนเอาเกลือกับหมกนี่ พี่น้อง ติดดู ไก่บ้านนี่เวลามาลาบมันแซ่บพี่น้อง แต่ว่าฝรั่งบ่มักว่ามันมีหนัง ก็สิลาบ กินยามเราอยากก็สิเคี่ยหนังออก หม้องใดมันเนื้อ หม้องเนื้อก็สิแบ่งไว้ให้สีดานำ อยากกินลาบไก่พี่น้องสีดาซื้อไก่ เหนียวมาให้ตัวบักใหญ่ เวลายำหนังมันปุดๆ ตัวใหญ่ เฮ็ดเครื่องเดียวพี่น้อง ส่วนอื่นสิเอาไปถ้าแกงไว้ถ้าอ่อม ไว้ถ้าต้ม ตอนนี้ ตอนใหญ่หลายเลยบ่เข้าเนื้อเข้าน้ำเนาะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะพี่น้อง พวกเนี้ยไก่ หั่นแล้วได้บักหลายเอาน้ำซุปใส่จักหน่อยเพราะว่ามันแห้งพี่น้อง เฮ็ดน้ำอุจุ ผักแกม มาสั่วบัดนี้พี่น้อง สิบ่เฮ็ดเผ็ดดอก สิแบ่งไว้ให้สีดาจักหน่อย เพราะว่าเราก็มักกิน ผงนัวเด้อจักหน่อยพี่น้อง มักส้มๆ บักพริกนี่บ่ได้ใส่หลายดอกเจ้าของสิเอาลูกโดด เพื่อให้สีดา โอ้ย น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ น้ำปลามันพอกระเทินก็เลยเอากวดไปถิ่มกระเทยเลยเท กาวเลย สิว่าลาบไก่ก็แม่นก้อยไก่ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยไก่บ้านไก่เหนียว อยู่แถวบ้านนั่น อยู่แถวมุกดาหารพี่น้อง เพิ่นเอามาต้มซั่วต้มซั่วเฮือนข้างกันเพิ่นต้มแล้วเอามาสีกโอ้ยเหี่ยย่อย สีกเอามาซั่วเนาะสดบาดนี่โอ้ยหอมผักแพรวแม่ เว้ามากก็สิเฮ็ดกินนำเพิ่น คิดพ้อแต่สมัยแต่น้อยๆเห็นเฮือนเขาเจ้าต้มไก่ซั่วน้ำลายไหลนำเขาเจ้า ผสมใส่อีกเนาะ อันนี้บ่ทันเฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สิแบ่งให้สีดา เจ้าของจั่งสิมาเอาบักพริก ใส่น้ำปลาก่อนบ่นัว เกลือก็ใส่แหน่ล่ะในน้ำซุป ขวมเนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง ลาบไก่บ้าน ผิดแต่บ่มีข้าวเหนียว พอดีเดี๋ยวแบ่งไว้ให้สีดาก่อนจะเพิ่มพริก เพิ่มลูกโดดอีก แล้วจ้ามาไปยาวนำกันเดี๋ยวไปปรุงน้ำซุปพี่น้อง แซ่บแล้วนัวแล้ว พริกทอดพี่น้อง พริกทอดสด ใส่หอม ไปซดฮ้อนๆ ไปกินนำกันพี่น้อง ซดฮ้อน ลาบไก่พี่น้อง มากินนำกันบาดนี้ บักพริกทอด เทิงพริกทอด เทิงพริกบ่ทอดพี่น้อง อันนี้ก็ต้มส้มสด ต้มส้มสดฮ้อนๆ พี่น้อง บักพริกมันบ่ทันใหญ่ บักพริกมันบ่ทันได้สุก มีสองต้นอยู่ระเบียงบ้าน มันหนาวก่อน พอดีเอามาแกล้ม ข้อยสิกินได้โดนปานใดพี่น้อง เพราะว่าถ้าไอข้อยก็สิเซาเด้อ มันไอมันคันคอเนาะ มาพี่น้องมา ซดฮ้อนๆ มากินลาบไก่ บักพริกสด พริกทอดพี่น้อง นี่ บ่เผ็ด กัดบักพริกซะ ไก่ตัวนี้ 6 ยูโรพี่น้อง 6 สามารถ 7 ยูโรนะ 699 ต้มครึ่งหนึ่ง ลาบครึ่งหนึ่ง สุดยอดพี่น้อง น้ำซุป น้ำซุปรองคอ พี่น้อง ข้อยทอดพริกไล่เพื่อนบ้าน เขาเจ้าออกไปทำงานน่ะล่ะ บ่มีผู้อยู่มีแต่ข่อยล่ะอยู่บ้าน พ่อใหญ่ข้างบ้านเลาก็ย้าย มีแต่เสียงดังช่าง ข่อยเลยทอดพริกไล่ช่าง เพราะว่าช่างเฮ็ดเสียงดัง แซ่บสมอยากเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยเขียวๆก็ได้การ เผ็ด แบ่งไว้ให้สีดาบ่เผ็ด กินกับไส้กรอก ไส้กรอกพริกทอด ให้สีดาซื้อขิงมา ขิงหมด มาต้มน้ำซ่า มะเขือกะด้นดน ได้ด้นดน มันสด ยังได้เดียว ต้มไก่ก็กินแต่น้ำเด้อพี่น้อง ส่วนน้ำรองคอ มีกระดูกไก่ติดมา พริกทอดใหม่ๆกรอบๆหอมๆกินเผ็ดกับคันคอได้บานพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าคันคอมันสิไอ